ลมแรงมากเลยครับเนี่ยได้ยินเสียงไหมครับเนี่ย โอ้ โอ้โหไม่รอดเมียมันจะถล่มไหมนี่ตึกเนี่ย โอ้ ต้องดูนะครับดูต้นไม้นะครับ นั่น พอดีมันเป็นห้องอยู่ห้องมุมสุดเออห้องแรกติดนะ เนี่ยได้ยินเสียงนะลมก็ตีเข้ามา โอ้เอา เอาเนี่ย สังกะสีข้างบนเนี่ย นี่น็อตหลุดเลยนะมันตีน็อตหลุดเลยเนี่ย โอ้ย อือหือ เสียงน่ากลัวเลยเฮ้ย เฮ้ย เพราะช่องนี้มันเป็นช่องลมเข้านะฮะข้างบนมันเป็นช่องระบายอากาศเนี่ย พอลมมาแรงๆมันก็ตีพวกเนี่ยดังปอกปักปอกพักมา กลางคืนนี่ผมเนี่ยผมไม่รู้ไงว่ามันเป็นอย่างเงี้ยผมก็ตกใจที่ว่าเอ๊ะเสียงใครเนี่ยใครมาเคาะห้องเราพกพักพกพักนี่ท่านเห็นไหมท่านเห็นไหมเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยเนี่ย นี่มันสะดุดเลยโอ้เจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวต้องหาอะไรมา ปิดแล้วเนี่ย ไม่งั้นมันก็ ทั้งคืนเลยครับถ้าลมแรงเนี่ยผมก็สะดุ้งตื่นเอ๊ะมันมีอะไรเนี่ย นี่เองนี่เอง โอเคโอเคโอเค สองแปดสองแปดแล้ว น็อตหลุดเลยนะฮะหน้าเนี่ยน็อตหลุดเลยเนี่ยลมตีจนน็อตหลุดเลยนะ น่ากลัว กลางคืนเนี่ยนึกว่านึกว่าใครมาพังห้อง <laughs> นอนนอนนอนอยู่เอ้ยใครมาเคาะพงพังพงพังพังตื่นมาก็ไม่มี มาดูหลังห้องนะนึกว่าผีหลอก ที่ไหนได้อ๋อนี่เอง โอเคจบกันเดี๋ยวมาช่างมาซ่อมแล้วกัน เนี่ยกลางคืนนะผมมันสะดุ้งตื่นนะได้ยินเสียงไงเอ๊ะ นึกว่าผีหลอกที่ไหนผีที่ไหนมาหลอก นะตีหนึ่งตีสองได้ยินเสียงพ่องพังพ่องพัง นึกว่าห้องนี้มีเจ้าที่เจ้าทางอยู่ <laughs> ตอนแรกนะ นะ ตอนแรกนึกว่าห้องนี้มีเจ้าที่เจ้าทางอยู่จริงๆนะ ประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ย มันเสียงดังตรงเนี้ย ไอ้แล้วก็สะดุ้งตื่นแล้วมาเดินดูเอ๊ะมันมีอะไรมีอะไรมันก็ไม่มี นะ เนี่ยเนี่ย โอ้โหเอามาแล้วมาแล้วลมชุดใหญ่ โอ้ อืมอืม เนี่ย ห้องแรกทำใจนิดหนึ่งห้องแรกมันจะรับลมเต็มๆเลย อ่าโอเคโอเค ผมรู้แล้ว คลายความสงสัยแล้วเมื่อคืนน่ะผมนอนสะดุ้งเลย ว่าใครมาเคาะห้องผมเนี่ยข้างหลังผมนึกว่ามีอะไรมันมีผีอยู่ข้างในหรือเปล่าหรือว่ามีพวกไอ้ใครมาโดนข้าวหมกไว้อยู่หลังห้องผมเปล่า เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ย น่ะน่ะได้ยินเสียงไหมเอ้าน่ะ เอ้า เนี่ยกลางคืนผมนึกว่า ใครมาทำอะไรหลังห้อง ผีที่ไหนมาเปล่า <laughs> อ๋อถึงแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อ๋อเห็นแล้วโอเคเข้าใจแล้ว อ่ะอ่ะ มาเดี๋ยวหาช่างมาปิด